สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูข้าวสาลีกันนะคะ นี่ข้าวสาลีที่หว่านไว้ของปีที่แล้วนะคะ ตั้งแต่เดือนตุลานะคะ ตอนนี้ก็โตแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ว่าเป็นไงคะ ข้าวสาลีกำลังออกรวงเลยค่ะ ที่เรามองเห็นเนี่ยเป็นข้าวสาลีกันหมดเลยนะคะทุกคน สวยมาก นี่เต็มไปหมดเลยนะคะ ที่ไกลๆนู้นทางนู้นนะคะ ฝั่งทางนู้นก็ใช่หมดเลยค่ะ นะ